สวัสดีครับ กลับมาติดตามสภาวะอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมนายธนัทธนาบูรณ์ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูแผนที่อากาศผิวพื้นเมื่อเช้านี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งลักษณะดังกล่าวจะส่งให้ผลให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเราในระยะนี้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ลมที่พัดปกคลุมในระยะนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนการคาดหมายอุณหภูมินะครับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้อยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้คาดว่าอยู่ในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สำหรับระยะนี้ก็ยังคงมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ และกลับมาติดตามสภาวะอากาศกันอีกครั้งในช่วงบ่าย สำหรับเช้านี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน